นั่นล่ะบุญมีแต่กรรมบัง นั่นล่ะผู้ใดบุญมีแต่กรรมบังอดเอาสักคน ทั้งเวลาใกล้สิได้แล้วล่ะ เพื่อนเจ้ามาไกลแล้วได้เป็นบางคนคือเก่า
เอ้ยโอ้
ครับผม
รวยยกช่องไหมมาเอง
เนาะครับเนาะอ่า
ครับ
ค่ะ
รวยยกหอ
เอา
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
หวัดัดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีเอฟซีเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนอยู่ทางไกลทางไกลบ่ถือกับเบิ่งได้คือกัน
บ สวัสดีครับสวัสดีครับเจวันสวัสดีครับ
เนี่ย
ทำใจซะก่อน <laughs> แม่ครูก็อธิษฐานอยากให้ถือทุกคนนั่นล่ะค่ะ
ค่ะแม่ครู
แต่ว่ามันก็คือปู่ว่านั่นล่ะหันเฮาไปเบิ่งคลิปเพิ่นเว้าปู่ก็เลยว่าคนมันก็รวยบ่พร้อมกันเนาะ
ครับ
มันก็สิมีผู้ใดผู้บ่มันแล้วแต่โชคแม้แต่แม่สมพรมาถามคักๆเราบ่คักแล้วยังกลับมาถามอีก
อืม อืม
อืม
ปู่ให้ค่าน้ำมันเราเก้าสิบห้าคักๆเนี่ย
ครับผม
ก็ยังไปตีเป็นเก้าหนึ่งห้า
<chuckles>
แล้วปู่ว่าให้ตรงๆก็ยังไปตีตัว
เก้าสิบห้า เพราะว่าบางเที่ยบางที่เพิ่นบอกตรงแล้วก็บ่ได้มันก็สิผิดพลาดแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งแม่แม่สมพรเรามาอันอันคักๆเนาะเอาตอบมาหาพ่อแล้วตอนสิกลับพ่อก็สิให้ค่าน้ำมันรถได้จักเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ว่าเนาะ
แม่นครับ แม่น
แล้วก็กลับมาใหม่อีกบัดนี้มากับนกแก่นแว่นนกแก่นแว่นน่ะเสียงมาฮ้องเก้าสี่บ่เก้าห้า
<laughs>
นี่ล่ะเนี่ยมันพลาด
เออ
อืม
เอาก็ยังบอกไปไหว้นั่นเด้ค่ะแม่ครู
ไม่ได้ตัดปีกออกได้ไม่ได้บินไกลตัวนี้
เออแต่ว่าปู่ว่าให้ไปไหว้
ปู่ยังบอกให้ไป
อืม
แต่ง
สักการะบูชาเด้ค่ะขัน
เออ
อืม
ดอกพวง
หากับพวงมาลัยเก้า
ให้แต่ง
มาลัยเก่า
พวง
ขันห้าพวง
พ่วง
จ้ะ
มาลัยเก้าพวงบ่แม่นขันเก้าแล้วก็ว่าอยู่ดอกแต่ว่าเพียงแต่มื้อสุดท้ายให้ไปแต่งอันไปหาพญานาคเด้อ
แม่นครับ อืม ครับ ๆอือ
แต่งขันห้าแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
หามาแปดมาพาเพิ่นว่า
อืมๆนั่นแหละเออ
อืมนั่นล่ะ
<laughs>
ขัน
นี่ล่ะ
เราก็เว้ามันก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะค่ะที่
อืม ครับ
ถ้าเราเบิ่งตามติดตามคลิปสิรู้จัก
ครับ
นี่ล่ะผู้ลางคนโทรมาหาแม่ครูเอาตัวเน้นๆเน้นมันก็จักสิว่าเน้นจั่งใดเนาะคือจั่งโค้งสุดท้ายจั่งซี้ล่ะคือเพิ่นให้มา
อืม
เก้าศูนย์แม่นบ่เก้าศูนย์เก้าสี่จั่งซี้
ครับครับ อืม
มันก็เราก็ไปลืมเก้าห้าซะบาดนี้
อืม
ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแต่ทีแรกสิเห็น
ครับ
นี่ล่ะแม่ครูก็ซื้อแต่ทีแรกซื่อๆเด้ที่ได้เนี่ย
อืม
ได้ชุดห้าใบชุดสามใบ
ครับผม
เนี่ยชุดสองใบก็มีแต่เก้าห้า
ครับ
แต่ว่าหาเก้าแม่ครูก็หลายคือกัน
ครับ
เก้าศูนย์ก็เยอะคือกันเก้าศูนย์ก็เพิ่นบ่ซื้อเด้แม่ครูก็ซื้อคือกัน
อืม อืม
ผู้ลางคนว่าซื้อบ่ได้แล้วทุนบ่หลายคันเฮาทุนบ่หลายเฮาซื้อถิ่มไว้อย่างละใบก็ได้เนาะ
ครับ
แม่นครับแม่น
อย่างละใบสองใบพอได้ลุ้นน่ะนะ
ครับ
ครับผม
เฮาบ่ได้ถึงซื้อถึงขนาดว่าสิซื้อหมดมี เฮาก็พิจารณาเบิ่งแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้อาศัยปู่นั่นล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ฝันบ่คิวคือเก่า
<laughs>
งวดบ่หันก็คือคิวอะนะ
เออ
สิเก่งกว่าปู่บ่ได้บ่ได้แท้บ่ได้แท้ก็ต้องอาศัยปู่คือเก่า
เออ
ยอมสยบปู่คือเก่านั่นล่ะผลสุดท้าย
เออ
คิวก็คิวได้งวดเดียวเท่านั้นล่ะ
เออ
มันปูบ่ให้ก็บ่ได้
คิวเกตสองก็บ่ได้เต็มที่เด้ล่ะอันทางนั้นแม่ครูฝัน
อืม
อันนี้ก็ถือว่าได้เต็มที่อยู่ได้ไข้กว่าเจ้าของฝันอยู่
อืม
ครับผม
เพราะว่าบ่ค่อยเชื่อความฝันเจ้าของปานใดแม่ครูแต่ว่าบางบางหามันผัดเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่แต่บ่ได้หลายแต่ว่างวดนี้ถือว่าถือว่าปู่ให้แก้มืออยู่ก็ได้หลายเติบ
ครับผมเนาะ
คือวันกับเอกได้หลายอีหลีเขาได้หลายอยู่แต่ว่าเพราะว่าไอ้วันก็ไปฝันอีกบ่แม่นติ
จ้า
และปู่ก็ไปท่วงรถเขาอีกแล้วไปท่วงไอ้เอกอีก
ค่ะ
มื้อมื้อเช้านี่เด้เบิ่งคลิปสดๆร้อนๆเด้
<laughs> ค่ะ
เราว่าวางไหนเราว่าว่าสิมีโชคใหญ่ติ
ค่ะ
สิได้โชคใหญ่นั่นล่ะ
ตัวเองเป็นหลักสื่ออยู่เด้อซั่น
เออ นั่นล่ะมันก็หาแค่โชคบ่พร้อมกันเนาะค่ะมันก็ได้บ่พร้อมกันก็ทำใจซะก่อนผู้ละคนอาจสิบ่ทันตรวจลอตเตอรี่อาจสิมีรางวัลก็มีเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
เอาขอให้กำลังใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนอยู่ทางบ้านเพราะว่าผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างหมดเนาะคันปู่บ่ให้ก็บ่มีเงินสิไปสร้างเพราะว่าแม่ครูก็สิได้เฮ็ดกฐินค่ะ
ครับ
ครับผม
กฐินก็สิเอาไปร่วมนำเพิ่นก็คือวันวันที่ห้าสิแก่กองกฐินไปเพราะจององค์กฐินอยู่วัดปู่เททองเนาะค่ะ
ครับ
ต้องครบต้องครบห้าสิบหก
อืมห้าสิบหกกับพริกโอ
เห็นบ่ เออห้าสิบหก้กับพี่หัวเป็นห้าสิบเก้าเนาะ
แม่ครู
อืมแม่น
อืม
ครบห้าสิบหกนั่นล่ะแล้วก็มีคำมีหลายอย่างที่ผู้ปู่ว่า
อืม
ไปสร้างพระสังกัจจายต้องไปจมเก้าสิบห้าคน
ครับครับ
ครับผม
จังสิขึ้น
ครับ
คันจังซั่นพระสังกัจจายหัวมันเศียรเพิ่นก็บ่ขึ้น
ครับ
นั่นล่ะเฮาก็กดไปเบิ่งในคลิป
ครับ
ภาสิว่าแม่ครูออกแล้วจะมาบอกให้คนฟังมันบ่แม่นค่ะเพราะว่ามันก็มีคลิปแต่เริ่มต้นแม่นบ่
มีครับมี
ครับผม
คือเริ่มต้น
ทุกช่องเลยครับ
เนี่ยล่ะค่ะบัดนี้แม่ครูก็ซื้อแต่เริ่มต้นที่ได้ปกติบ่ได้เพราะว่าเลขตัวนี้บ่มีขาย
ครับผม
ครับ
แม่แม่นบ่มาแฮง
ครับผม
มื้อนั้นไปวัดปู่เทศท่วงเห็นว่าว่าเก้าสิบห้าคนถามผู้ใดบ่มีครับตัวนี้หมดแล้วแม่ครู
อ่า
แม่น
ว่าซั่นห้าเก้าเก้าห้าบ่มีแล้วมีผมสิเอามาส่งดอก
มีแต่ช่วงต้นๆ
มันมาอยู่พี่ค่ะ
ว่าซั่น
ไปอยู่น้ำเจวัน
คนนั้นของวันดูบาดนี่อันนี้ของ
ไปอยู่น้ำเจวันเบิดครับ
มาอยู่กับเยวัดเหรอ
มันเลยบ่มี
อันอันอันบ่แม่นบ่บ่ได้ปนกันเด้อครับวันผู้ละคนว่าสิว่าบ่แม่นเอาของวันมาปนเนี่ยวันอย่าหลงเอาของ
ครับ
เออนี่เอามาเอามาให้
แม่เด้อ
แม่ห้ามห้ามร้อยของหนู
เมื่อแล้วดิเจ้
บ่ว่าแม่บ่บายดอกเนี่ยบายกันบ่ได้สิ
ใคร
ครับครับ
เข้าเรียน
ครับ
ใครคิด
อันนี้ของแม่ครูนะคะของวันอย่าเอามาไก่ของแม่เด้อสูเพราะว่าของแม่มีสูตรหาใบหลาย
ครับ ครับ ครับ
ของหนูได้เลขท้ายสามตัวนั่นเนี่ยค่ะแม่
กว่า
ครับครับ
เอ
สามสองใบเลยค่ะนี่
อบ่
ครับ
เออ
ตัวเลขท้ายบ่
สามสามหนึ่ง
โอ้
เออ
เออ
บ่น่ะเพิ่นได้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นน่ะ
อืม
ได้หลายคือกัน
ครับ
แต่แต่ว่าแม่นค่ะในความฝันฝันว่าเลขออกหา
คนละอันเด้อนี่
ครับสองกำครับ
เก่าบ่ได้เงิน
สองกำเต็มๆเลย
<laughs> เขาบ่ได้เงิน
ครับ
ปูเลยบอกว่า
นี่ล่ะ
ให้ไปเอาเก้าหาเด้อลูกรางวัลหลาย
โอ
ครับ
เขาไปก็
้
บอกยิ้มแล้วรวยเลยลงไปก็แบบเจ๊เอกไปเอาเด้อลอตเตอรี่นี้จาก
สิหลงไป ว่าคือบอกคักผล
ครับ
ก่อน
พ่อบัดนี้ล่ะเพิ่นมานั่งท่าขายอยู่เนี่ยแต่ปู่เลยว่าไป ลงไปเอาว่าซั่นเก้าห้านะว่าซั่น
ยังว่ามื้อนั้นแม่ครูเว้าผิดยังมาแก้อยู่เนาะ
ซั่นได้จังแล่น
อืม
แม่ครูว่าเก้าเจ็ดบ่แม่นบ่แม่นเก้าเจ็ดปู่บอกไปเอาเก้าห้าค่ะ
อืม
อืม
อืมอันอันแม่ครูเว้าผิดซื่อๆ
บอกว่าไปเอา ค่ะแม่นเลยมาแก้ให้
แต่ว่าอันความเป็นจริงก็คือปู่บอกเก้าห้า
ปู่บอกให้ไปเอาเก้าห้าค่ะ ว่าจะเลยได้เก้าห้าย้อนปู่บอก
เพราะว่าแม่ครูมักเก้าเจ็ดเนาะ
<laughs> อ่าเลขเลขฝันเด้อเจ้
ว่าจะได้ว่าจะแม่นค่ะว่าจะซื้อ
เออ
ก็เหยียบถืออยู่เนี่ยล่ะสามเจ็ดกับเก้าเจ็ด
หลาย แม่ครูค่ะเห็นบ่
ก็มีเจ็ดอยู่เนี่ยล่ะ
เก้าห้าห้าห้าเก้าบ่ได้เงินอีหลีค่ะเนี่ย
เออมุดว่า
เออ
พากันซื้อหาเก้าคัก
อืม
เก้าแต่ว่าเก้าหาก็ได้อยู่อืม
นี่ปู่ปู่มาทวงเลยมาเอา บ่นั้นบ่เอาจักใบค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะ
ท้องก็ได้เต็มว่าซั่น
เออ
ได้สู้สู้เขาเจ้า
อืมสุอืมได้อยู่ไกลอยู่ดอก
เฮกันเฮ็ดเฮกันหมดอยู่
อืมได้
อืม
ดอกที่เนาะ
เฮถือว่าดีแล้วล่ะยิ้มแล้วรวยก็ได้
ส่วนหลายค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ได้รางวัลปลอบใจ
แตงโมก็ได้ที่
เออ
ครับ
คือจังปู่ทวงนั่นล่ะ
อืม
พ่อไสวก็ได้เจี๊ยบ
หนักหน่อยก็ได้
ครับ
มหาเฮงก็ได้นาคน้อยก็ได้
ได้เด้อ เก้าห้า
นาคใหญ่บ่ได้นำหมู่
เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
เพราะว่านาคใหญ่ปู่บ่ให้ซื้อ
ครับ
เออเพิ่นบ่ให้ซื้อเพราะว่ามันบ่ทันมีโชค
หนักหน่อยจักสิซื้อเลขตัวใดเนาะไปจับลอตเตอรี่ไปเก้าห้าห้าเก้าก็ได้เงินดอกว่าซั่น
อืม ได้ได้อีหลีก็เว้ากับนาคน้อยเด้บัดนี้ปู่เราว่าเก้าสี่เก้าสี่คนมาผู้ละคนมาปู่อาจสิบังเนาะมันก็บ่รู้จักดอกแม่ครูก็บ่รู้คือกัน
เออ อืม ครับ
บัดนี้เอาปู่เก้าสี่ตินาคน้อยเลยว่าคนลงไปก็ยังว่าเก้าห้าซั่นหายให้นาคน้อยเด้บัด
อืม
ก็ยังว่าเก้าห้าอย่าปากว่าซั่นเราละว่าไป ไอ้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  ไอ้คำแกก็เลยจำได้แกก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ
อัน
ซื้อไว้อยู่เด้ว่าซั่นว่า
แม่นค่ะปู่ก็มาบอกตอนสุดท้ายเด้อค่ะมื้อเช้านี้
แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าก็ได้อยู่
เก้าเก้าสิบสี่มานกเจี๊ยบ
อืม
อืมให้ใส่ขันขันห้าพร้อม
อืม
อืม
วันเลยบอกพี่เจี๊ยบ
อืม
อย่าลืมขันห้าเด้อเก้าสิบสี่ขันห้าพร้อมเป็นห้าเก้าท่อปู่สิให้
อืมแม่นแม่นแม่น
เออ
ตลอด ค่ะ ต่องวดเด้อค่ะนี่เลขตัวนี้
ครับผม
คิวที่ห้าลำดับที่เก้าสิบแปด
ยังล่ะ
อืม
แม่นบ่ค่ะ
เออ
ครับผม
แม่น
ตั้งแต่
บ่ขึ้น
เริ่มต้น
ก็ได้
เออ
เลย
จั่งใด
บ่เป็นหยังดอกเราว่า
เออ
บ่ขึ้นก็ได้ว่าซั่นเด้
เออบ่
ไม่ได้ขึ้นแต่แต่
เออ
ขึ้นก็ได้บ่ขึ้นก็ได้
เดี๋ยวลองเบิ่งนะ
ครับ
ไม่ว่าได้พอไม่ว่าได้พอ โอ้ยผู้เราคนข้าง ข้างหลายคนอยู่ดิ
โอ้ข้างอยู่บ่ปู
ว่ามันข้างแล้วอื่นว่ามันเก๋ปวดแล้วอื่น
เสียดายติปู่
ชื่อว่าอะไร
โอ
เออแม่นครับปู่
แม่นอยู่ปู่
้
อืม
ได้ยินก็ชื่อว่าอะไร
ครับ
อืม
ซื้อบ่ได้หลายปู่เอ้ย
ว่ามันว่าอีพอว่าบอกเนาะ ว่ากัน
อืม
อีพอเราว่าปัง แต่ว่ามันถือว่าอะไรเขาว่าขายหายว่ากัน อืม พ่อกันยังบอกไปคือถ้ามองเขาขายกันยังว่า
<laughs>
มองเขาว่าขายแล้วไปคือ
เออ เออ
พ่อกันยังว่าชื่อไร พ่อกันยังว่าเขาเขาขายไง
ปั๊ม ปั๊มน้ำมันปั๊มน้อยๆเขาก็ขาย
เออปั๊ม
ขาย
อืม
น้อยๆเขาขายปั๊ม
เออ
เนาะเออ
ยังไงเขาบอกขายพ่อกันยังบอกอยู่นั่น
โอ
บอกแม่สมพ้รไปเอา
อืม
เออ
ครับผม
อีนั่งสมพรพอมันคือว่าอะไร
ปู่บอกคักบอกแน่ปู่เอ้ยครับ
อืมแม่น
ว่าเราบอกคักเรียกว่าถือั
คร บ ครับ บอกคักบอกแน่ปู่
มันเป็นน้าบอกคักนี่นะเรียกว่าถือ
<laughs>
ขั้นให้ตีเอาขั้นได้
เออ
ตีจนหัวหนองตัว นี่นั่งสมพ่อแท้ตีเก่งก็งง
ครับ
ค่าค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ค่ะพ่อเก้าสิบห้าบาท พ่อเก้าสิบห้าสิพ่อ ตั้งคักคักเก้าสิบห้า นั่นล่ะ เขาก็เลยว่าแล้วแต่ดวง ตามดวงนะลูกเนาะ
ครับ
ได้ยินจะเอาว่าได้ นั่นล่ะน้ำตีไปตัวไม่ได้แล้วนักเพียนได้ เก้าสิบห้าว่าฉันยังไปฝันอีกแล้วอีนั่งสมพ่อ วนไปฝันว่าเสียกระแรงมาจะใช้อีก โอ๊ยจะกี่หายว่าจังไหน มารอบท้องได้ไหวจังไว้ทุนให้อีนั่งสมพ่อจังไว้ทุนให้อีนั่งสมพ่ออะไรเอาจักหาทว่าว่ะ
โอ้
แต่ว่าค่าถุนเลยเรื่องไทยเก่า ว่าคักมากเลย นั่งรอบกลางได้กับไปห้องกลางได้ไปห้องที่เก่า ที่เก่า คือว่าห้องเก่าหาเก่าหา
เออ
หาว่าแล้วจ้ะว่าฉัน หาว่าได้หมดประเทศแม่นห้องกับว่าได้คือเก่าว่าคือว่าได้กันนะ เขาว่าหันเนาะ นั่นล่ะบุญมีแต่กรรมบัง นั่นล่ะผู้ใดบุญมีแต่กรรมบังอดเอาสักคน ทั้งเวลาใกล้สิได้แล้วล่ะ เพื่อนเจ้ามาไกลแล้วได้เป็นบางคนคือเก่า